สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผม วันนี้มาปล่อยเป็ดครับผม ล็อกกุญแจพร้อมอย่างดีครับคอกเป็ด <laughs> บ่ได้ป้องกันแตหมานะครับป้องกันหอดคนครับผม ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม safety cut ครับผม เป็ดท้องกาบๆเลยครับ เลี้ยงเป็ดมาครบ108มื้อครับผม
เหมือนหัวอาหารอยู่15กระสอบกว่าๆนะครับผม กำลังที่สิเข้ากระสอบที่16นะครับผมหมดข้าวเปลือกอยู่8กระสอบนะครับ มื้อนี้เราก็ได้ข้าวเปลือกมาให้มันเพิ่มเติมนะครับผมข้าวเปลือกหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นกระสอบที่9นะครับผม คันเบิดนี้ก็หมดกระสอบที่9ส่วนห้ำก็ หมดอยู่55ปิดนะครับผม
คุณหาวบักขนาดดีใจขนาด โอ้ยปล่อยสวยจังหน่อยครับมื้อนี้ ออกไปเร็วออกไปเร็ว ขยับสอบเข้ามาพี่แล้วครับ ยังบ่ออกอีกอยู่ เข้าไปในคอกเลยครับข้าวนี่ ขาบ่ไหวสิฟ้าเพชรแนวอื่นครับ เหลือ3ตัวครับ จ้าเป็นย่านนี่หยังดอก ไป ที่เขามาเก็บไข่นี่ เดี๋ยวจังหน่อยบ่ครับ อย่าเด้อกู อารมณ์บ่ดีๆคือหน้าตาเด้ <laughs> ให้เป็ดไปมันหูเรื่องไป ออกไป โอ้บินเก่งตัวนี้ ไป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  ตัวอ้วนคักขนาดครับ มาเบิ่งไข่ครับผมมื้อนี้ได้จังหน่อย เลี้ยงเป็ดมาครบ108มื้อครับผม1หน่วยแล้วครับ2หน่วยครับผม2หน่วย3หน่วย4หน่วยโอ้มันเริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆทีเดียวก็คูมาใส่ตัวนี้ครับ5หน่วยแล้ว6ครับผม6หน่วยแล้ว หน่วยที่7ครับผม อยู่ใต้โต๊ะ7หน่วยครับวันนี้ กินบ่ทันหรอครับไข่เป็ดหลายขึ้นแล้ว แต่ว่าหน่วยก็ งามๆงามๆครับผมหน่วยงามๆบ่น้อยบ่ใหญ่งามๆครับผมงามๆขนาดงามๆนี่ครับ ได้7หน่วยครับมื้อนี้ แต่ว่าหน่วยสีดำๆบ่เห็นครับ หัวอาหารเฮาก็ หมดมื้อนี้ครับ รวมแล้วก็เป็น16กระสอบนะหัวอาหาร ส่วนห้ำหมด55ปิด ห้ำปิดนี่ผมสิบ่ให้มันหรอกครับ เสียวไปให้ปลาครับ บ่อปลาเฮากำลังมีน้ำครับ รอดตายแล้วครับปลาเฮาก็ได้เสียวห้ำไปให้ปลา สิให้แต่ข้าวเปียกกับหัวอาหารครับสำหรับเป็ดนะสำหรับเป็ดให้แต่ข้าวเปียกกับหัวอาหาร มื้อนี้ก็ขอตัวเอาข้าวเปียกกับหัวอาหารให้มันก่อนนะครับผม ไก่คือเก่าแหละครับผมอาหารกับสูตรเดิมนะครับ16สัปดาห์คือเก่านะครับผมอาหาร สีดำหลายเหลียวบ่เห็นครับผม <laughs> สรุปว่า ได้8หน่วยครับผมมื้อนี้ โอ้ยนี่ครับผมมันสีดำครับเหลียวบ่เห็นครับผม <laughs> เลี้ยงเป็ดมา108มื้อครับผม ได้8หน่วยครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ยมึงก็จะแม่นกลมกลืนข้างนอกกับขนเป็ดนะเหลียวบ่เห็นเลยครับผมกลมกลืนเป็นสีเดียวกันเลย <laughs> หัวอาหารเก่าให้มันกินแล้วครับผมกับข้าวเปียกผสมกันครับ น้ำกับปั๊มให้เรียบร้อยนะครับผมเป็ดเฮานี่รู้สึกว่าตัวใหญ่หลีครับตอนนี้ มีแต่ตัวอวบๆครับผม ถ้าเป็นคนกับเนื้อนมไข่แล้วครับตอนนี้ <laughs> พร้อมที่สิ ออกแม่แพ้ลูกครับผม มื้อนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดนะครับผมจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ
กาก็มาจอบแต่เช้าครับผมพุ่น อยู่เทิงต้นสะแบงครับ เฮ็ดโงเงกโงเงกอยู่พุ่น พุ่นครับกา พุ่น โดดไปเทิงปลายไม้แล้วครับนั่น มาจอบกินไข่เป็ดแต่เช้าเลยครับผม ศัตรูรอบด้านเลยครับกลางคืนก็แม่นหมาครับมากวนเมื่อคืนนี่ก็มาครับหมา อยู่เฮียนผมก็โห่ไล่หนีครับ แต่ว่าหยาเหมือนอีหลีหมาตัวนี้ ไล่จังใดก็บ่ไปครับ แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ ดึกประมาณเที่ยงคืนครับผมมันมาเมื่อคืนนี่หมา สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมวันนี้ก็ มาพร้อมกับบรรยากาศดีๆนะครับผม บ่มีแดดจักเม็ดเลยครับ ดีหลายดีแฮง เหมาะสำหรับเฮ็ดงานกลางแจ้งครับแต่ว่าบ่เหมาะที่สิซักผ้าตากครับผม <laughs> มันนานแห้งครับกันสไตล์นี้แบบนี้
มาปล่อยเป็ดครับ โอ้น้ำคือ สะ แสดงว่า ท่อน้ำในคอกไก่ในคอกเป็ดหลุดได้นี่ครับนี่ น้ำไหลบึมบั่มบึมบั่มเลยครับ น้ำคือสิหมดถังแล้วติปานนี่ ต้องฟ้าวเปิดฟ้าวแก้ไขแล้วครับนี่ ปล่อยแต่เช้าหลายก็บ่ดีครับ เพราะหยัง ห่างเทียมันไข่บ่ทันหมดเฮาปล่อยออกมาเล่นข้างนอก มันมาลอยไข่ข้างนอกก็มีครับมื้อวานนี่ได้ไข่หนังหน่วยหนึ่งครับผม ไข่หนัง แม่นอีหลีครับ พอหลุดครับ พอให้เป็ดออกมาก่อนครับ พอน้ำหลุดน้ำไหลบึมบั่มบึมบั่มเลย ออกหมดไป มื้อวานนี่ออก บ่อยากหมดปานใดมื้อวานนี่ เฮาเลี้ยงเป็ดมาครบ109มื้อแล้วครับผม เหลือหัวอาหารอยู่16กระสอบ ข้าวเปียกก็หมดอยู่8กระสอบครับผม โอ้มันหลุดตัวนี้ต้องได้เอากาวมาทาครับผม ไข่สะเลย มื้อนี้ได้จักหน่วยมาเบิ่งกันครับผมว่าเฮาสิได้ไข่จักหน่วย เห็นหน่วยหนึ่งแล้วครับนี่ นั่นครับอีกหน่วยหนึ่ง ปิดไฟก่อนครับ นี่อีก2หน่วย เป็น4หน่วยเนาะ เอารวมกันไว้ก่อนครับ มื้อนี้บ่ได้ถือแนวมาใส่ซ้ำ <laughs> หน่วยนี้คือหน่วยน้อยแท้ หน่วยที่ห้าหน่วยน้อยครับผม เมื่อคืนนี่ มันตื่นหมาครับ แล้วผมก็ มาแอมคอกให้มัน มันก็สิตื่นผมนำแหละครับ ก็เลยบ่ค่อยไข่ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ สามหน่วยตัวอยู่นี่ สามหน่วย สามหน่วย มีอีกบ่ มีบ่นี่นี่ มาควรหาแนวนี่ต้องใส่ถุงมือนำนะครับ หาพยาธิเนาะ พยาธิตัวจี๊ดสั่นแล้ว อยู่น้ำดินน้ำดอน สรุปว่ามื้อนี้ได้ 7 8 8กับหน่วยหน่อยครับผม 8หน่วยแล้วตอนนี้ จะมีซ้ำนี่แหละครับ เห็นซ้ำนี่แหละครับผม ปล่อยเป็ดออกมาแล้วครับ หากินหญ้าบัดนี้ หมุนกินน้ำมัน หมองน้ำหัวนั่นแหละครับผม มื้อวานเอาเป็ดตัวที่ว่าหมากัดเอาออกมาปล่อยรวมกันกับหมู่นะครับผม ก็เข้ากันกับหมู่ได้ดีนะครับ บ่เหงาบ่หงอยนะครับ หากินได้ดีปกติ ก็ถือว่าบ่มีปัญหานะครับ เอาออกมาตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งน่ะ มันย่างบ่ได้เลยครับผม มันใส่ปีกในการย่าง ใส่ปีกย่างนะครับ ใส่ปีกดันขี้ดิน เพื่อสิตูดไปทางหน้า เห็นกะน่าสงสารเหลือโตนครับ จ่งไว้ก็ทรมานซื่อๆก็เลยขายคนอื่นไปแล้วนะครับผม ขายก็เจ้าไปกินแล้วนะครับเหลือโตนมันนะครับ จ่งไว้ก็ทรมานซื่อๆนะครับ ข้าวเปียกกับอัน น้ำก็เปิดให้มันเรียบร้อยนะครับ มื้อวานนี่ไข่เหี่ยไข่ตก2หน่วยนะครับผม ย่างนำไปเห็นซากไข่นะครับ สิแม่นห้อยกามากินนะครับผม เฮาบ่เห็นกามันเห็นมันก็เลยกินนะครับ ที่แรกผมกะว่ามื้อนี้สิได้ไข่หลายกว่า8หน่วย มื้อคืนนี่หมามากวนนะครับผม ช่วงดึกๆช่วงเที่ยงคืน มันอาจสิตื่นเนาะ ก็เลยได้ไข่หน่อยนะครับ บ่ได้ตามเป้าปานใด สำหรับบรรยากาศการเลี้ยงเป็ดก็มาฝากส่ำนี้ก่อนนะครับผมเลี้ยงเป็ดมาครบ109มื้อแล้วนะครับ เหมือนหัวอาหารอยู่ เอ้าเพิ่นนั่นคือแหมซั่นเพิ่นที่ว่า นี่ครับนี่ตัวนี้ นี่ตัวที่ว่า เอาออกมาจากคอกหมู่บ้านครับผม เขาคือรังแกมันคักแท้ นั่น นะครับ โอ้ยมันยังฟื้นไข่ใหม่ๆอยู่สู้ก็ได้เนาะ ตัวที่ว่า มีสีม่วงอยู่ทั้งปีกนะครับผม สีม่วงเกิดจากยาครับเอายาทาให้มัน ยาแหล่ที่ทาป้ายปากเด็กน้อยนี่แหละครับผมเอาทาให้มันนะครับ ก็หายอยู่ครับแผลหายอยู่ อุ้มเบิ่งว่าน้ำหนักตัวมันอยากเบาจังหน่อย เฮาขังนี่บ่ค่อยดีนะครับผมสำหรับเป็ดนี่ ขังไว้ให้กินหัวอาหารคิดว่ามันสิใหญ่คือหมูมันบ่แม่นนะครับต้องปล่อยมันออกเล่นน้ำเล่นข้างนอกนำมันจั่งสิอ้วน มันจั่งสิหาวจั่งสิซื่นนะครับผม ว่าหันเว้าฮอดไสแล้ว <laughs> เบิดหัวอาหารอยู่16กระสอบนะครับเบิดข้าวเปียกอยู่8กระสอบแล้วนะครับ สำหรับห้ามเบิด55ปิดนะครับผม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำนะครับผมถ้าคอยติดตามนะครับว่าเฮาสิได้กินไข่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยตอนใดนะครับผมสิสิ้นเปลืองหัวอาหารส่ำใดสิใช้ทุนไปมากส่ำไหนนะครับผมจังคอยติดตามนะครับผมนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ